โอ้ชิต เอาละครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BidHang Channel อีกครั้งเช่นเคย อ่า เรามาต่อที่ Uncharted part ที่สามแล้ว มา
Los demás están en posición. En camino.
โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ เล่นเลย
Casi.
เฮ้ย ไม่เนี่ยออกจากคุกกัน
How long have you had this plan?
Since the moment I set foot in
นายคิดแผนนี้มานานหรือยังอะ ตั้งแต่ ฉันก้าวเท้าเข้ามาที่นี่
Samuel, keep up.
แหละ
We're going to have to move quickly.
เอาละไปกันต่อ
Holy shit.
เร็วเข้าเฮ้ย พวก ผู้คุมฮะ โดนยิงตายหมดเลย เอ้ยไม่ไม่ยืนบังอะไรแล้ว
Mate a la puerta.
พูดอะไรกันนะ <laughs>
Silencio.
โอ้ย
Jesus, these men are sadistic.
เจ้า
We're doing the world a favor, huh? Here, you'll need this.
นายต้องการมัน เออเออก็ได้ ปืน โอ้
You remember how to use it.
นายคงจำวิธี ใช้ได้ นะ
Yeah, come back to me.
เฮ้ย
Abran todas las puertas.
Hector,
เฮกเตอร์
you do that, and you'll start a goddamn riot.
ถ้านายทำแบบนั้น มันจะเกิดจลาจลนะ
Exactly.
แน่นอน
Háganlo. Stay close, Samuel.
โอ้โห อยู่ใกล้ฉันไว้ซามูเอล เอาละเว้ย โอ้ย ได้เวลาบู๊ ได้เวลาบู๊ อืม จะบอกทุกคนนะฮะว่าตอนนี้ผมเล่นในเวอร์ชัน พี เอส ห้า เพราะฉะนั้นน่ะ จริงๆแล้วอ่ะ
This is crazy.
ผมเพิ่งผมเพิ่งรู้มาว่าเวอร์ชัน
We're going to need to earn our freedom.
เอ่อ พีซี เนี่ยเราเฮ้ยอืม อืมตายที่ตายไว้ เวอร์ชัน พี ซี อ่ะ เรามี เรามีเอ่อ mod ภาษาไทยด้วย ถ้าแบบใครอยากได้ เนื้อเรื่องเต็มอิ่ม
Sigan al frente. Let's go.
นอกจากไม่อยากจะดูจากช่องเราอย่างเดียวก็ มาเล่นกันได้นะฮะ โอ้ย แนะนำแนะนำ Game ดีฮะ สนับสนุน Game แท้ โอ้ย กระสุนหมดอ่ะ อุ้ยอ่ายังไปได้ไปไปลุย ไหนว่ากระสุนมีไหมเออ เฮ้ย
Samuel, take cover.
เฮ้ย โอ้ เอ้ยอย่าเข้ามาข้าง
Los dejamos vivos.
หลัง เอ้ย เอ้ย ขอบคุณมาก
Como quieras. Mátenlos a todos.
ขอบคุณ เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม ยิงหัว อืม โอเค เรียบร้อย โอ้โห ไม่มีกระสุน ให้เก็บเหรอ
You see, the plan's working.
อ๋อ นี่นี่นี่ กระสุนกระสุน
Yeah, I see.
อ๋อ ไม่ใช่กระสุนนี่ปืนนี่ โอเค เปลี่ยน มีมอด ภาษาไทยนะฮะ
So now what? Estamos en posición.
ในเวอร์ชัน พี ซีสามารถไปแบบเล่นเองกันได้
¿Están listos?
สำหรับคนที่อาจจะแปลภาษาไม่ค่อยเก่ง
Samuel, get behind something. What?
อยู่ข้างหลังอะไรบางอย่างอะไรอะ
Why? Just do it.
โอ้ย
Are you all right? Yeah. Yeah, I'm fine.
เย่ฉันโอเค
Estamos bien.
พระเจ้าช่วยแหม
Muy bien. Gringo is
ไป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 กำลังตามไป เอ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ย มา เปลี่ยนอาวุธแล้วมาสมัยวิ่งเมื่อกี้เอ้ยโอ้
Gringo! Get back, son of a bitch!
เอ้ยนะโอ้ยเก่งมากเฮกเตอร์เอ้ยไม่ชื่ออะไรวะ <laughs> เฮกเตอร์เออเฮกเตอร์ ไปไปไป โอ้ย นี่ X ฮะอ่าข้ามหัวไหล่ข้ามหัวไหล่ อุ้ย มาเยอะ reload อยู่ อืม
Liquídenlos!
อืมนี่ตายซะ อุ้ย เออดิ มา เฮ้ย
Yeah,
อืม
almost.
นี่ไอ้โอ้ยกระสุนหมดแน่เลย
I would never.
โอ้โหกระสุนหมดหมดหมดโอ้ยตายแล้ว
Estamos bien.
โอเคหากระสุนใหม่กัน
Samuel, take cover.
ได้ครับได้ครับ take cover take cover อ่ะ
Samuel,
มันจะระเบิดอีกแล้วใช่ไหม
in a minute, we will either be free or dead.
อีกไม่นานเราก็ จะ
Are you ready?
พร้อมหรือยังเฮ้ยเชี่ยโอ้ย มาจากไหนวะทางนี้อ๋อ อืม อย่านี่ โห นี่ ตายซะ นี่เออ reload reload
Samuel, stay back!
โอ้ย ตั้มไหมตั้มไหมเออโอ้โห
Holy shit.
โอ้ยเชิดนะฮะ เปลี่ยนปืนดีกว่าปืนนี้เท่กว่า <laughs> ไปไปไปวิ่ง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 อ่าปีนข้ามรั้วออกมาเฮ้ยเออ โอ้ยป้อมปืน
What the hell do we do now? Keep moving out!
โอ้ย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  โอ้ย
We're not gonna make it! Keep shooting! I'm pinned down! Hold on!
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ย ต้นปืน เอ้ย เอ้ย เอ้า มีระเบิด
You see?
ไหนเห็นไหม
No time to catch a breath. Move it! No se pare!
แหม โอ้ยเปิดศึกหนักฮะ บูเดือดดาน โอ้ย ไม่บอกด้วย <laughs> บูเดือดเดือดฮะ บูเดือดเดือดนะ อี พี นี้ น่าจะบูเดือดนะดู อุ้ย อุ้ย หมดหมดอีกแล้ว โดด ทางไหนวะ ตอนนี้ ปึ๊บ เฮ้ย รถมา ไป โอ้ เดือดฮะ เดือด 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 โอ้ ชิต อืม โห ลุยฮะ ลุย เอาให้สุด ฉากบู๊อลังการงานสร้างฮะ เอาแล้ว หนีออกจากคุกมาได้แล้ว
Agua.
อะไรอ่ะ มันพูดกันไม่รู้เรื่องอ่ะ <laughs>
Here, Samuel.
สเมล ดื่ม
Oh, no, no, I'm good.
โอ้ไม่ไม่ไม่ฉันโอเค
I'm better in bed, actually.
เดี๋ยวก็ตัวแห้งหรอก อ่า โอเค โอเค ขอบคุณ
So,
แล้ว
what's next for Samuel?
นายจะทำอะไรต่อสเมลเด็กฮะ พระเจ้า
What is next? Uh,
เออ
I take a bath.
ฉันก็คงไปอาบน้ำ ก่อน
I'm gonna sleep in a real bed.
นอนที่เตียง
I'm gonna find a nice warm body to sleep next to me.
หาใครสักคนมานอนด้วย
Track my brother down.
แล้วก็ไปหาตามหาน้องสาว เอ้ย ตามหาพี่น้องชายฉัน
It is.
ใช่ เออ
So, uh,
แล้วเออ
how long do you think it'll take
นายใช้เวลานานแค่ไหนในการตามหาสมบัติของเอเวอรี่
to retrieve Avery's treasure?
Uh,
เออ
I don't know. I mean, I,
ฉันก็ไม่รู้ สิ
uh, the states I can use search.
ฉันหมาย ถึงเออ เออ
How long?
นานแค่ไหนแน่มีทีท่าแปลกๆนะ ฮะ
It's kind of hard to say until I get started.
ฉันพูดไม่ได้หรอกถ้าไม่ได้เริ่ม
You said you know where it is.
นายบอกนายรู้มันอยู่ที่ไหน
I do.
ใช่ ฉันรู้แต่
Listen, it's, it,
ฟังนะ
it's not like Avery left some map with a big red X on it, okay?
เอลลี่ไม่ ได้มีแผนที่ใหญ่ๆ
But I've, I've, I've got some very solid ideas.
และมีตัว X อยู่ตรงกลาง
Oh, okay.
โอ้
Just, just, just wait a minute.
โอเค เอา แล้ว เอาแล้ว
Take, take, take,
เอ้ยเย่
hey, take it easy.
อืม ไม่มีอะไรที่ว่าได้มาแบบง่ายๆฮะ มันวางแผนอะไรไว้อยู่แล้วแบบนี้
I like you, Samuel.
ฉันชอบนายนะซามูเอล
More importantly, I believed you.
และฉันก็เชื่อ นาย
That is why you were here.
I can, I can get it, okay?
นั่นคือเหตุผลว่า ทำไมนายถึงอยู่ที่นี่
I, I just need some time.
ฉันต้องการเวลา
And I got you. You see, the problem is,
ฉันเชื่อในพระเจ้านะ
I'm having all these doubts into my mind.
Hector, listen to me.
เฮกเตอร์
I
ฟังฉันนะ
will find it. I swear.
ฉันหามันได้ เออ
How long?
นานแค่ไหนเหี้ยแฮกเตอร์แม่ง โหดอะ
Six months.
หกเดือน
People are lazy. They always ask for more time than they actually need.
ทุก คนขี้เกียจ
Three months.
สามเดือน
Three months is a back.
Three months. Half the treasure.
สามเดือน
Can you do it?
สมบัติครึ่งนึงทำได้ไหม
Say it.
พูดสิ
Three months, half the treasure.
สามเดือนสมบัติครึ่งหนึ่ง
If you run, or try to hide,
นักแสดงที่ ที่ที่มาเป็น
or do something really stupid like
เฮกเตอร์นี่ก็
the authorities.
ที่เป็น motion ให้นี่คือก็เล่น เก่งอยู่นะฮะ
And when you least expect it, I will be there.
ได้รู้สึกได้ถึงแรงกดดันและพลังเลย
At that point, death is not a mercy I will grant you.
ว้าว
Here.
แย่
Come on. Now,
ลุกขึ้นมา
the nearest town.
ใกล้ๆนี้
Ten kilometers in that direction towards the sunrise.
สิบ กิโลเมตร มีเมืองที่อยู่ใกล้ๆ
Been a while since we've seen the sunrise outside, huh?
ให้เงินไป ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ข้างนอกนานแล้วใช่ไหมล่ะ
Vamos.
When I find it.
แล้วฉันต้องหาอะไรแล้วเอ้ยไม่ใช่เมื่อฉันหาเจอ
Then what?
Don't worry. When the time comes,
ไม่ต้องห่วง
I'll be there to collect.
เมื่อเวลานั้นมาถึงฉันจะไปรับมัน
Buena suerte, Samuel.
โอ้ยแสดงว่ามันจะตามสอดส่องเราไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเราจะได้สมบัติแม่มามามาแบบนี้เนี่ย
So, Alcazar lets me go, and here we are.
ชัวร์เลย
This is bad.
นั่นมันแย่มาก
We just pick up the trail where we left off, and
ไม่ โอเค
Wait, trail? <laughs> Sam, there's no trail.
มันไม่มี
After Rafe and I escaped, he took his parents' fortune and bought up all the land around Saint Dismas Cathedral.
ร่องรอย แล้วหลังจากเลฟ และฉันหนีออกมาน่ะ ฉัน ก็ไปเซนดิสนิดิสมัส แล้ว
We combed that place for weeks. Avery's treasure isn't there.
เราใช้เวลาสัปดาห์หนึ่งนะเราก็ไม่เจอ
Not that that stopped Rafe.
สมบัติของเอเวอรี่ที่นั่น แต่ก็ไม่มี อะไรหยุดเลฟได้
Moron's been digging for years, still hasn't turned up squat.
เขาขุดที่นั่นอยู่ตั้งหลายเดือนหลายปี
not really surprised.
ฉันก็ไม่เซอร์ไพรส์หรอก
What does that mean?
นายหมายความว่าอะไร
I just, you know, happened to do a little digging of my own.
อืม จริงๆฉันก็ไปแอบขุดมานิดหน่อย
And, uh,
และเออ
I bet you Rafe doesn't have this.
ฉันคิดว่าเลฟนะคงไม่เจอมันหรอก
It's really amazing what you can find on the internet these days.
เป็นสิ่ง มหัศจรรย์ที่จะได้
Just the Saint Dismas cross.
อินเทอร์เน็ต
Oh, is it?
เซน ดิสมัสคอร์เนี่ย
Because the one we found was broken and hollow, remember?
อ๋อ ใช่แต่ที่เราเจอน่ะมันแตกแล้วก็กวง
Holy crap, it's still intact.
พระเจ้า
Avery made more than one cross.
เอเวอรี่สร้าง
So whatever's missing from the one in Panama...
Is probably still inside this one.
Hmm.
อ่า
Well, all right. Oh, where is this?
โอเค มันอยู่ที่ไหนอะ
Oh, this
เออ
exquisite piece is going up for auction in three days
มันกำลังไปประมูล ในอีกสามวัน ที่ Rossi Estate
at the Rossi Estate.
The Rossi Estate.
Rossi Estate อ๋อ
Well, you know it.
Uh, yeah.
นายรู้เหรอ เออ ใช่
And how do you plan on securing an invite to an exclusive, heavily guarded black market auction?
แล้วนายมีแผนยังไงที่จะเข้าไปข้างในอะ ในตลาดมืดนั่น
Don't necessarily need an invitation, per se.
Uh, huh? Yeah. And where are you gonna get the money to outbid all the high rollers?
แล้วนายต้องการเงินเท่า ไหร่
I could take a second mortgage out on my house, and it still wouldn't be enough
ฉันเอาบ้านของฉันไป จำนองก็ได้นะ แต่มันก็คงไม่พออยู่ดี
to... Yeah, you're gonna try and steal it, huh?
เออ นายก็คงจะขโมยมาสินะ
No.
ไม่
We are.
เราต่างหาก เอ้ย เนทเนท
Oh, no.
ไม่เนี่ย
No, man, listen, I, I can't.
ไม่ ฟังนะเพื่อน ฉันทำไม่ได้
I'm, I'm out. What? No,
ทำไมอ่ะ
I, I, I just don't do that kind of thing anymore.
ฉันทำแบบ นั้นไม่ได้อีกแล้ว
Besides, there, there are plenty of other guys that are much more equipped to handle this kind of thing.
Like who?
แล้ว
Um, I don't know, like, uh...
จะให้ฉันหาใครอ่ะ เออไม่รู้สิ บางทีเออ
anybody, Charlie Cutter.
ชาลีคัตเตอร์
No,
No, he's my go-to
ไม่
no, no, no,
ไม่ไม่
guy for this sort of thing.
ไม่ไม่ไม่
absolutely not. I don't trust
ฉันไม่เชื่อใครชาลี
Charlie or anybody else that you've got on that phone with my life, okay?
หรือใครก็ตาม ที่อยู่ในโทรศัพท์นายโอเค
I need you on this one.
ฉันต้องการนายคนเดียว
Oh, man, Sam, there's gotta be another way.
โอ้ไม่แซม มันคงต้องมีทางอื่นสินะ
Not with the time I got left.
ฉันไม่เหลือเวลามากนัก หรอก
Certainly not with Alcazar.
โดยเฉพาะยิ่งกับอาคาเซอร์แฮกเตอร์นั่นแหละฮะโอ้ยเนทไปแน่นอนนะฮะตรงนี้ยังไงก็ต้องไป ถ้าไม่ไป Game ไปต่อไม่ได้ ฮะ
Hey, hon, it's me.
เฮ้ยที่รักนี่ผมเอง
Yeah, uh, listen, you're not gonna believe this.
เออ ฟังนะ เออคุณต้องไม่เชื่อแน่ๆเจมสันเดินมานี่พร้อมกับใบอนุญาตล่ะ
Jameson just walked in here with the permits. Yeah.
ใช่
I know, I know, but, uh,
ผมรู้ ผมรู้แต่เออ
looks like I'm gonna take that Malaysia job after all.
ดูท่าผมต้องไปงานที่มาเลเซียแล้วล่ะโหเนทเนทเอ้ยทำไมต้องโกหกวะ ถ้าเองบอกไปเนี่ยเมียน่าจะมาด้วย ไม่เป็นไรฮะ เรามาลุยกัน เขาเข้าใจเนทได้ฮะ คงเป็น ห่วง แบบ
See anything yet?
เจออะไรไหม
Just a bunch of high-class, low-life criminals all cleaned up for prom.
อ่า
And no sign from Sullivan yet.
และไม่มีสัญญาณจากซาลิแวนเลย
There's still plenty of time.
เดี๋ยวเขาก็มานะ
Looks like the storage room's in the
ดูจาก แผนที่แล้ว
building behind the manor. You see it from up there?
Storage Room นาย เจอข้างบนนั่นไหม
Just the very top of it.
ใช่ น่าจะอยู่ข้างบนนั่น เลย
Oh, I wonder what they got tucked away in there.
Let's just focus on Avery's Cross, okay?
มองดู แค่หาแค่
Oh, you sure you don't want to pick up something for the wife?
กางเขนของเอเวอรี่พอแต่นายไม่อยากได้อะไรไปฝากเมียบ้างเห
It's cute.
รอ
Let's keep it simple.
ไม่
Right.
อย่าทำให้มันเอาง่ายๆพอนะ
Simple.
ใช่ ง่ายๆ
It'd be a whole lot simpler if it was just the two of us.
Sam.
We could be inside already.
Not cleanly.
ไม่มีทางอะ
Have you even thought about a backup plan in case uh, Sullivan gets cold feet?
แล้วนายมีแผนยังไงถ้าซัลลิแวนเออหักหลังอะไม่เขาไม่มี
No, because he won't.
ทาง
Or if he got caught?
Sam,
แซม
he knows the people running the auction.
ไม่มีใคร
He's gonna schmooze his way right through that party, get upstairs, unlock the window, and we're in.
เข้ามา เขารู้จัก คนข้างในนั้นจะเข้าไปแล้ว ปลดล็อก
It's a solid plan.
หน้าต่างให้ นั่นหรือแผน
Mm-hmm.
เอาเอาล่ะ
All right, fine.
โอเค
Good. Say it.
พูดมา
What if he stole the cross for himself?
แล้วถ้าเขาขโมยกางเขน
Not in a million years.
Victor Sullivan.
ไม่มีทาง นั่นวิกเตอร์ซัลลิแวนใช่ไหม
Same Victor we're talking about, right?
Yes, he's double-crossed people in the past, but not us.
วิกเตอร์เดียวกัน
No, not you.
I know you two have never seen eye to eye,
ฉันรู้ว่านายไม่ เคยเ
Huge understatement.
but I trust him, all right?
จอ แต่ฉันเชื่อเขา
He's family.
เขาครอบครัวฉัน
And, <sighs> no, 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 no.
เอาไม่ไม่ฟัง นะ
I just need you to trust him too.
ฉันต้องการให้นายเชื่อใจบ้าง
Fine, fine.
He'll come through for us.
เขามาช่วยเราแน่
Eventually.
But I mean, come on, you have to at least just for one second consider the
นี่ฟังนะถ้าแบบว่า
There.
possibility.
นี่ ดูนั่น
See?
เห็นไหม
Trust.
เชื่อใจ <laughs> พี่ชายของน้องอะเนาะ
Just try to keep your tux clean.
Thanks.
ไอเนทเลย เอาละ chapter ที่หก One of Steve อ่า chapter ที่หกแล้ว ถ้างั้นเราก็เช่นเคยฮะ ตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ <laughs> ถ้าคนอยากจะดูกันต่อนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ เออ โอเค chapter นี้มันอาจจะสั้นเกินไปแต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีก chapter หนึ่งใน อี พี ต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับครับครับ